ส่วนเรื่องของการรับแรงงานไทยกลับมายังประเทศไทยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องทุกวันนะครับวันนี้ก็มีเครื่องบินกลับมาสองลำนะครับสองเที่ยวบินรวมๆแล้วเนี่ยกว่าห้าร้อยคนแต่ว่าตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง นี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแผนกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะย้ายวอลรูมนะครับไปอยู่ที่ดูไบวอลรูมนี้เนี่ยจะอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเพื่อจะพาคนไทยมาพักคอยก่อนที่จะเปลี่ยนเครื่องก่อนจะบินกลับมายังประเทศไทยเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจก่อนคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เนี่ยการช่วยเหลือแรงงานไทยลำเลียงกลับมาคือบินตรงจากบ้านเราไปที่เทลอาวีฟเลยแล้วก็ไปรับกลับมาตรงสู่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
สิบสองชั่วโมงเนาะ
ถูกต้องแล้วเครื่องบินที่บินไปเนี่ยความจุของเครื่องบินเนี่ยก็สามารถบรรจุได้น้อยด้วยอืมจำจำกัดด้วยนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดจำนวนเท่านี้คือเขามีการสำรวจมาแล้วว่าจริงๆแล้วไปในระยะทางใกล้ๆไปที่ดูไบพยายามกระจายออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุรุนแรงก่อนแล้วค่อยไปรับจากที่นั่นทีเดียวเครื่องบินก็จะลำใหญ่กว่าด้วยรับกลับมาได้เยอะกว่าด้วยนะครับและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของแรงงานไทยอีกสองร้อยเจ็ดสิบคนที่เดินทางกลับมาด้วยเที่ยวบินที่
ยังจำกัดอยู่อืม ค่ะ
แอล วาย ศูนย์แปดสาม นะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้นะครับโดยที่สุวรรณภูมินะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงานไปตั้งจุดรอรับคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยไปทำงานอย่างต่างประเทศนะครับแล้วก็กระทรวงยุติธรรมก็ไปให้คำแนะนำพร้อมกับเป็นตัวกลางประสานกับเจ้าหนี้เพื่อจะขอไกล่เกลี่ยหนี้สินแล้วก็พักชำระหนี้เพราะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ทำให้แรงงานไทยเนี่ยไม่กล้ากลับมา
ค่ะ
บางคนกู้หนี้ยืมสินกันไปนะครับ ขณะที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เตรียมพร้อมที่จะดูแลกรณีแรงงานไม่มีเงินค่าเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับรวมถึงการรับคำร้องกรณีแรงงานที่ประสงค์จะให้เจ้าหน้าที่พม.จังหวัดลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนะครับแล้วก็ยังจัดเตรียมรถบัสเพื่อจะรอรับแรงงานที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปส่งที่สถานีขนส่งหมอชิตและก็สนามบินดอนเมืองด้วยครับ ซึ่งแรงงานที่เขาเดินทางกลับมาในเที่ยวบินนี้นะครับหลายคนบอกว่าแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ทุกปีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีความรุนแรงมากจึงตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลต่ออีกหรือไม่เพราะว่าจะต้องรอดูสถานการณ์กันก่อนเอาไปฟังเสียงคนไทยที่เขาเพิ่งเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยกันหน่อยครับ
มันก็ระเบิดมันก็ลงเรื่อยๆไซเรนก็ร้องบางทีก็วิ่งเข้าหาที่กำบังใต้ท้องรถอย่างนี้ครับ หาที่หลบก่อนไซเรนมันร้องแล้วก็หลบ
อะฮะแล้วเรา
พอมันเงียบเราก็ทำงานเหมือนเดิม
แล้วเราประสานกันยังไงอะคะ วิธีการเอาตัวรอดกลับมา
ก็ คนไทยอยู่ด้วยกันก็ปรึกษากันคุยกันเขาเอายังไงเราจะอยู่หรือเราจะกลับอย่างนี้ครับ
อือฮึ
ครับก็คุยกัน
แล้ว อือฮึ ประสาน
ก็โทรหาสถานทูตโทรหาล่าม
สะดวกสบายไหมคะกลับกว่าจะกลับมาได้
โอ้ลำบากนิดนึงครับ
อะฮะ ใช้วิธีการยังไงอะคะ?
ก็โทรหาสถานทูตโทรหาล่ามให้เขาปรึกษาครับต้องทำยังไงขั้นตอนการปฏิบัติ ต้องคุยกับนายจ้างคุยยังไงว่า คุยกับคนไทยด้วยกันแล้วก็เหมารถรถแท็กซี่ไปศูนย์อพยพครับผม
แล้วทางบ้านเป็นไงบ้างคะ เป็นห่วง
ทางบ้านก็เป็นห่วงครับโทรมาทุกวันครับ
อ่าแต่
จนสายจะไหม้เลย
แต่ว่ายังติดต่อได้ตลอด
ได้ตลอดครับได้ตลอด
เพิ่งไปได้แปดเดือนครับ
เพิ่งไปได้แปดเดือนทำไมตัดสินใจไปอะคะ
อ๋อเพราะ ศาสนายากจนนะทางบ้านไม่มีรายได้
อืมเราไปทำอะไรอยู่ที่
ไปที่โน่นก็ทำไอ้สวนผัก
สวนผัก
ใช่แล้วก็แพ็คในโรงงาน
แล้วพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดสงคราม
ใกล้เคียงประมาณยี่สิบกว่าโลครับ
ยี่สิบกิโล
ติด ติดกาซา
เหรอคะแล้วเริ่มมีผลกระทบหรือยังช่วงหลังๆเริ่ม
เริ่มเริ่มมี ก็ เอ่อเขายิงเขายิงตลอดทั้งทั้งคืนทั้งวันครับ อยู่ที่โน่นก็ มันเกิดเหตุแล้วนายจ้างเขาก็อพยพเราออกไปแล้วเขาเอาเราไปส่งแคมป์ทำงานอื่นที่มันปลอดภัยนี่ครับแล้วไปอยู่สองคนสามคนคนละแคมป์อย่างเงี้ย แล้วก็ไปอยู่ที่โน่นก็ขอขอเขากลับบ้านเนี่ย
ทางบ้านเป็นยังไงคะเป็น
ทางบ้านเขาเป็นห่วงมาก
ติดต่อกันได้ไหมคะ
ต่อได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่ตอนนี้
แม่โทรมาแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยก็เลยต้องกลับ
แล้วเราวางแผนยังไงคะหลังจากนี้อยากกลับไปทำอีกไหมเพราะว่าเพิ่งไปแปดเดือนได้
ก็อยากจะไปทำอยู่ครับแต่ต้องรอให้มันสงบสงครามมันสงบจริงๆ
เอา
สี่ปีสี่เดือนครับ
แล้วพื้นที่ที่
ก็ห่างกันสามกิโลเมตร
แล้วเจอเหตุการณ์อะไรที่
เจอครับก็เจอ
ลักษณะยังไง
ก็ ขี่รถกระบะ ขี่รถไอ้มอเตอร์ไซค์ก็ไล่ยิงเลยครับ
แล้วเรารอดไหม
ก็โมชาผมหมู่บ้านผมเนี่ย มันอยู่โซนที่สองไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ติดกับรั้วมากไอโซนที่ติดกับรั้วมากเนี่ยโดนหมด จะเข้ามาโมชาผมหมู่บ้านพวกผมเนี่ย จะมีพวก ไอคนในหมู่บ้าน เขารู้ข่าวก็เอาปืนไปสกัดก่อนวันที่หน้าหมู่บ้านเลยอย่างนั้นก็ถ้าเข้ามาได้ก็คง แย่
ในในแคมป์มีทั้งหมดกี่คนคนไทย
<laughs> คนมีประมาณสองร้อย
สองร้อยแล้วมีได้มีเสียชีวิตมีได้รับบาดเจ็บอะไรกันเยอะไหม
สองร้อย ก็ไม่มีครับเพราะว่าสกัดไว้ได้ก่อนทหารมาก่อน
อืมแล้วการประสานติดต่อกลับมาเมืองไทยเป็นไงบ้างคะ
ก็ลำบากนะครับ เพราะว่าคนเยอะ ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่เกิดเหตุ ทั่วอิสราเอลเลยครับ
เราเราวางแผนหลังจากนี้ยังไงอะคะอยากกลับไปทำอีกไหมหรือว่า
ก็ไม่ครับ
ไม่แล้ว
ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อน ก็ก็ไม่รู้ว่ายังไง
แต่อยู่มาสี่สี่ปีนานเหมือนกันนะคะ
จะเกิด ก็นานอยู่ครับ
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยไม่เคย
มีมีทุกปีครับ มีทุกปี
อ๋อมีทุกปี
ยิงมายิงมาตลอดเขายิงเข้ามา แต่ครั้งเนี้ยมัน พังรั้วเข้ามาเลย เจาะรั้วเข้ามาเลยเอารถแทรกเตอร์คันใหญ่ก็พังเข้ามาเลย
แล้วตอนนี้ก็เลยยังไม่กล้ากลับไป
ครับผม
แล้วแล้วอยากให้เหมือนกับช่วยเหลือยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็อยากให้ช่วยเหลือได้ทุกคน แต่บางคนก็ก็ไม่กลับ ก็มีภาระต่าง
นี่ก็เป็นเสียงจากแรงงานไทยนะครับที่กลับมาในช่วงสายแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็มีเครื่องบินของการบินไทยด้วยนะครับที่กลับมาเที่ยวบินที่ ที จี แปดเก้าห้าหนึ่ง เที่ยวบินนั้นเนี่ยตอนเช้ามืดคนไทยกลับมา สองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ ขณะที่ทาง Facebook ของ Royal Thai Embassy Tel Aviv นะครับได้โพสต์ข้อมูลเที่ยวบินที่จะพาคนไทยกลับมาถึงในวันพรุ่งนี้ ก็ประกอบไปด้วยสายการบินอาเคียนนะครับที่จะออกเดินทางจากกรุงเทลอาวีฟในคืนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแล้วก็จะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีครับแล้วก็ยังมีอีกสายการบินหนึ่งนะครับของ SpiceJet นะครับที่จะออกเดินทางจากกรุงเทลอาวีฟในคืนนี้เช่นเดียวกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็จะถึงสุวรรณภูมิพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีครับ
ด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
ทาง
แรงงานไทยที่เสียชีวิตตอนนี้ตัวเลขยังอยู่เท่าเดิมคือสามสิบคนบาดเจ็บสิบหกคนนะคะ
กระทรวงแรงงานนะครับจากกระทรวง ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศนะในการ ช่วยเหลือแรงงานที่อยู่อิสราเอลให้กลับมา
แรงงานที่แจ้งความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ยแปดพันสามร้อยแปดสิบเก้า
ให้โดย
คนเดินทางกลับมาแล้วน่าจะประมาณ สองพัน คนได้ หนึ่งพัน สองพัน คนได้นะคะซึ่งกระทรวงแรงงานก็จะเร่งประสานพากลับมาให้เร็วที่สุดตั้งเป้าว่าภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะดำเนินการได้สำเร็จค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดส่งทั้งน้ำดื่มอาหารแห้งไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแรงงานไทยที่ยังอยู่ที่อิสราเอลอีกประมาณกว่า สี่พัน ชุดค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะก็จะมีการปรับแผนอย่างที่กระทรวงการต่างประเทศแถลงไปก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมีการใช้วิธีเช่าเครื่องบินขนาดใหญ่พาคนไทยจาก อิสราเอลจากเทลอาวีฟเนี่ยมาพักคอยที่ดูไบนะคะหลังจากนั้นก็จะใช้สายการบินพาณิชย์ต่างๆรวมถึงของกองทัพอากาศพาคนไทยกลับมาวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้หลายเที่ยวบินนะคะกระทรวงแรงงานเองก็จะย้ายศูนย์บัญชาการช่วยเหลือคนไทยไปอยู่ที่ดูไบเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการระดมเจ้าหน้าที่ไปตั้งทีมที่ดูไบแล้วก็ทยอยพาแรงงานไทยมาต่อเครื่องบินที่ดูไบก่อนเดินทางกลับประเทศและขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะทางปลัดบอกว่าตอนนี้เนี่ยการช่วยเหลือเป็นการช่วยเหลือแรงงานไทยทุกคนไม่ว่าท่านจะไปแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายถ้าต้องการจะกลับมาติดต่อได้เลยนะคะหรือใครที่สามารถซื้อตั๋วกลับมาได้ก่อนก็ซื้อตั๋วมาเลยแล้วเก็บเอกสารไว้
ครัวของแรงงานไทยได้
มาเบิกค่าใช้จ่ายที่กระทรวงแรงงานได้ค่ะ
สบายใจนะฮะทาง ประเด็นคือบางคนที่อยู่อิสราเอลบางคนยังทำงานอยู่ก็ยังประสงค์ทำงานอยู่ก็มีบางส่วนถ้ารู้ยอดตอนนี้ที่แจ้งกลับมา แปดพัน กว่าคน แปดพันสามร้อย กว่าคนเนี่ยยังมีเหลืออยู่อิสราเอลประมาณ สองหมื่น มา สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง ใช่ไหมครับก็แสดงว่าเขายังไม่ประสงค์กลับประเทศไทยนะครับยังทำงานกับนายจ้างที่อิสราเอลอยู่นะครับคือเมื่อวานผมได้ได้ได้ไลน์กลุ่มจากคนที่แจ้งมาเขายังอยู่ในที่ที่ยังไม่สามารถช่วยมาได้ก็ให้ ส่ง location มาผมก็ส่งข้อมูลไปให้ทางทูตแรงงานไทยประสานในการให้ทางการอิสราเอลไปช่วยเหลือแล้วนะครับก็อยากให้ คนที่ยัง ยังติดอยู่หรือยัง ไม่สามารถติดต่อทางสถานทูตไทยได้นะครับก็ขอให้ส่งส่งข้อมูลมาที่ที่ญาติพี่น้องและส่งมาที่ที่กระทรวงแรงงานเราจะส่งข้อมูลไปให้ทางอิสราเอลเพื่อดำเนินการช่วยเหลือออกมานะครับ ขอให้ทางญาติพี่น้องครอบครัวของแรงงานไทยได้ สบายใจนะครับทาง กระทรวงแรงงานนะครับจะประสานประสานกับกระทรวงการต่างประเทศในการช่วยเหลือแรงงานที่อยู่อิสราเอลให้กลับมาให้โดยเร็วที่สุดนะครับ จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แรงงานทุกท่านที่อยากประสงค์กลับประเทศนะครับในภาวะสงครามครั้งนี้กลับมาโดยปลอดภัยนะครับและกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวนะครับ
ส่วนพี่น้องแรงงานไทยที่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะลงพื้นที่ไปพูดคุยถึงการทำงานในอนาคตเพื่อจะประสานการช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะคนที่สัญญาเนี่ยยังไม่หมดแล้วก็อยากจะกลับไปทำงานต่ออีกเมื่อสถานการณ์สงบซึ่งขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานบริหารแรงงานต่างชาติของอิสราเอลก็อนุญาตให้แรงงานต่างชาติในภาคเกษตรที่เดินทางออกจากอิสราเอลโดยไม่ได้ขอวีซ่า re-entry ได้รับการผ่อนผันให้สามารถเดินทางกลับเข้าไปทำงานที่อิสราเอลได้เลยนะครับ
เรื่องของการหางานทำ เอ่อเราต้องมาคุยกันต่อไปในการที่จะเยียวยาแต่ตอนนี้อยากให้เขาพักผ่อนและเขาอยู่กับครอบครัวก่อนหลังจากนั้นเจ้าที่ของกระทรวงแรงงานก็ไปพูดถึงเรื่องของการให้ทำงานเขาบางคนอยากจะกลับไปอิสราเอลก็ทางอิสราเอลก็แจ้งมาแล้วว่าจะต่อวีซ่าให้หนึ่งปีอีกนะครับให้กลับไปทำโดยไม่ต้องถือว่าเป็นเรียนที่วีซ่าสามารถดำเนินการกลับไปได้ ทั้งคนที่หมดสัญญาหรือคนที่ยังไม่หมดสัญญาก็ ไปทำงานต่อได้ที่อิสราเอลได้